สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เสียงแจ้วแจ้วจากเขมรอีสานใต้คนอำเภอโพนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้นะคะ อาทิตย์นี้เข้างานกะบ่ายค่ะ ก่อนออกไปทำงานก็จะต้อง มารดน้ำให้ผักก่อนนะคะ เพราะหน้าร้อนแดดดีเหลือเกินค่ะ วันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ แดดดีแต่ว่าลมแรงมากค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ ต้นไม้นะคะ ขยับอย่างแรง ตามแรงลมนะคะ เดี๋ยวไปลากสายยางเพื่อว่า รดน้ำผักกาดหอมหรือผักสลัดก่อนนะคะ เอารถออก จากการขวางทางนะคะ รดน้ำผักหน้าบ้านนะคะ ผักสลัดที่ว่าเขาเกิดขึ้นมาเองแล้วก็ เราก็จะรดน้ำให้เขาเติบโตนะคะ เพื่อเราจะได้มีผักสลัดกินนะคะ ไปรดน้ำผักกันเลยค่ะ ก่อนจะออกไปทำงานนะคะ ลมแรงดินแห้งเร็วค่ะ ก็เลยต้องรดน้ำ อ้าวสายยางติด ติดอะไรคะสายยาง ดอกไม้สวยนะคะที่ปลูกไว้ อ้าวฉีดเข้าไปนะคะ รดน้ำผักให้ชุ่ม ผักชีก็เกิดเองนะคะ ดูสิคะมันแก่เร็วมากเลยปีนี้เพราะว่า มันร่วงนานแล้วก็ฝนตกหนักเลยก่อนหน้านั้นนะคะ ตอนเดือนเมษาฝนตกประจำ เราก็เลยไม่ได้ทำการแยกต้นผักออกนะคะ ผักสลัดของคนไกลบ้านค่ะ แล้วก็ผักชีนะคะ ผักชีไทยแต่ต้นใหญ่ ใบจะกลายเป็นเหมือนผักชีลาวแล้วค่ะ แค่นี้ก็ได้กินแล้ว แบ่งเพื่อนกินได้แล้วนะคะ ฉีดน้ำให้เยอะหน่อยค่ะ เพราะดินที่ใช้ปลูกคือดินซื้อมาจาก ตามห้างร้านนะคะ เป็นดินกระสอบที่เขาผสมมาสำเร็จแล้ว ต่อให้เรารดยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ รดไปน้ำก็ ลงสู่พื้นล่างพื้นดินไม่ได้นะคะ ไม่เข้าใจดินที่นี่นะคะ ดินที่เราซื้อมาจาก ห้างร้านนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำจะ ซึมลงพื้นดินยากค่ะ ต้องรดเยอะๆนะคะ แต่ผักสลัดก็รอดนะคะ ก็งามอยู่นะคะ ผักสลัดก็ได้กินทุกปีค่ะ ก็จะทิ้งต้นไว้ให้โต แล้วปล่อยให้เป็นเม็ดแล้วก็ร่วง แล้วปีต่อไปก็จะได้กินต่อค่ะ อัดฉีดเข้าไปค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ วันนี้นะคะ ฟ้าครึ้มนะคะ ฟ้าครึ้มเหมือนมีเมฆก้อนเมฆอยู่แต่ไม่น่าจะตก อุ้ยหนาวเหมือนกันนะคะเนี่ย เห็นแดดดีๆแต่ลมแรงๆแบบนี้ก็หนาวนะคะ อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ 14-18 องศานะคะ ในวันนี้นะคะ วันอังคารวันที่ 15 มิถุนายน 2021 หรือ 2564 เรานี่เองค่ะ Sweden วันนี้นะคะ มีรถผ่านมานะคะหลบไม่ให้เห็นรถเขานะคะ ฉีดเข้าไปค่ะ รดน้ำในแปลงผักนะคะ แล้วก็จะไปรดหลังบ้านต่อนะคะ ผักสลัดแต่หลังบ้านเนี่ยปลูกกับ กระบะพลาสติกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้คือเม็ดร่วงขึ้นมาเองแล้วเขาก็เติบโตเองแล้วก็มันก็ โตไวกอใหญ่อยู่นะคะ แต่ทีไปหน่อย กอผักเกิดทีไปหน่อยค่ะ ไม่ได้แบ่งแยกกัน ก็เลยไม่ค่อยใหญ่ปีนี้ปกติ ทุกปีกอหนึ่งเนี่ย คือว่าใหญ่มากเลยค่ะ แบ่งเพื่อนคนละกอนี่ก็กิน เมี่ยงปลากัน ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ปีนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็ยังไม่โตเต็มที่ด้วยค่ะ นี่ดอกกุหลาบนะคะ ปลูกครั้งเดียวก็เติบโตตลอดเลยนะคะ นั่นก็ต้นเล็ก เขาดอกกุหลาบทนอึดค่ะ สู้แดดสู้ฝนสู้หิมะได้ตลอดค่ะ รดแค่นี้น่าจะพอแล้วประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปรดหลังบ้านกันต่อ รดน้ำผักสลัดหลังบ้านกันต่อนะคะ สวนผักคนไกลบ้านค่ะ ตามไปชมหลังบ้านกันต่อเลยค่ะ ต้องเอาสายยางไปเก็บแล้วนะคะ ฉีดดอกไม้นิดนึง อ้าวติด ม้วนสายยางเก็บกันเถอะค่ะแล้วก็ไปรดน้ำผักหลังบ้านกันต่อนะคะ ปิดน้ำก่อนค่ะ น่าจะอยู่ม้วนเข้าไป มารดน้ำผักหลังบ้านกันนะคะ มารด น้ำผักหลังบ้านต่อค่ะฉีดดอกไม้น้อยนึงก่อน มารดผักหลังบ้านนะคะ ไม่ค่อยงามนะคะผักหลังบ้าน เนี่ยค่ะสวนผักหลังบ้านนะคะปลูกลงกระบะพลาสติกค่ะดัดแปลงทำแปลงผักนะคะ หากระบะพลาสติกมาแล้วก็ ซื้อดินมาลงแล้วก็ปลูกแบบนี้ค่ะสวนผักคนไกลบ้านนะคะ ฝั่งนี้ก็งามหน่อยค่ะกระบะเอาไม้มาขังเป็นคอกๆทำแปลงผักนะคะ ฝั่งนี้งามหน่อยนะคะเริ่มเจริญเติบโตแล้ว มารดน้ำให้ผักสลัดผักกาดหอมนะคะหลังบ้านเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ กระบะนี้ไม่ค่อยงามนะคะ สงสัยดินไม่ค่อยดี ดินคนละยี่ห้อค่ะ แล้วเจอแดดร้อนด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สวนผักคนไกลบ้านนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปนะคะ วิถีชีวิตคนไกลบ้านอย่างเราค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ